สวัสดีค่ะ ชาวราศีธนูสำหรับคลิปในวันนี้นะคะจะเป็นการดูดวงชะตาชาวราศีธนูนะคะ ประจำเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะสำหรับชาวราศีธนูจะหมายถึงท่านที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน ไปจนถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคมนะคะ แม่เปิดไพ่มาได้ไพ่เจ็ดไม้เท้าเลยไพ่เจ็ดไม้เท้าเป็นไพ่นี่ในเรื่องของการ แข่งขันนะคะ เอ่ออาจจะหมายถึงเรื่องของการป้องกันได้ด้วยนะเรื่องอะไรก็ตามที่แบบไม่แน่ไม่นอนในชีวิตอะแปลว่าอะไรแปลว่าสิ่งที่คุณกำลังพยายามทำพยายามรักษา status ของตัวเองสถานะของตัวเองให้คงอยู่ไม่อยากไม่อยากจะให้มีการเปลี่ยนแปลงอะไรเนี่ยคุณไม่ต้องการให้มีการเปลี่ยนแปลงอะไรแปลว่าอยู่อย่างเงี้ยดีแล้วฉันไม่อยากจะเปลี่ยนนะคะฉันรู้สึก happy และมีความสุขอ่ากับชีวิตแปลว่าอะไรคุณมีความสุขกับชีวิตที่เป็นอยู่นะคะเนี่ยแล้วรู้สึกแบบเนี่ยสบายใจอ่าไม่ต้องมีอะไรเปลี่ยน อืมนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเป็นในเรื่องการงานเนี่ยแปลว่าชอบในตำแหน่งหน้าที่การงานที่ตัวเองทำนะคะไม่ชอบให้คนอื่นมาวุ่นวายอะ <laughs> ประมาณนั้นอย่ามายุ่งกับฉัน ฉันทำของฉันได้ประมาณนั้น ฉัน happy ฉันมีความสุขนะ ไพ่ The Hermit เข้ามาอีกเนี่ยยิ่งชัดเลยยิ่งแปลว่าอะไรเออเนี่ย <laughs> เนี่ยยิ่งชัดเลยนะเพราะฉะนั้น happy มีความสุข เหมาะกับงานที่ต้องทำอะไรแบบคนเดียวด้วยนะเนี่ย ไพ่ที่ต้องทำด้วยตัวคนเดียวเนี่ยนะคะ The Hermit ยังหมายถึงการ research การค้นคว้าการทำวิจัยเนี่ยได้หมดนะ ตรงนี้อ่ะมันหมายถึงหมอได้ด้วยนะจริงๆแล้วเนี่ยมี magician เข้ามาอีกนะเพราะฉะนั้นก็เป็นงานที่เกี่ยวข้องกับ technical นะคะเป็นงานที่ต้องการอาศัย skill หรือทักษะอันนี้ถือว่าคุณทำได้ดีนะ อันนี้อาจจะเป็นสาเหตุหนึ่งที่ว่าเอ่อถ้าพูดถึงเรื่องหน้าที่การงานค่อนข้างที่จะมั่นคงเปลี่ยนแปลงไม่ค่อยได้เพราะอะไรหาคนมาทำแทนยาก <laughs> นั่นเองนะเพราะว่า specialist ไงตรงนี้นะคือมันยากมากที่จะมาแทนที่เราอ่าก็จะได้สารนั้นเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นจุดหนึ่งที่แบบ เราอาจจะรู้สึก มีความภูมิใจเล็กๆอ่าประมาณนั้นนะแต่อย่างที่บอกนะคะว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ยการที่มันขึ้นมาตรงนี้แปลว่าอะไรแปลว่าสิ่งที่เราคิดหรือสิ่งที่เราอยากจะให้มันเป็นไปมันจะไม่เป็นไปตามที่เราคิดนะ ทำไมเราถึงต้องป้องกันล่ะ อ่าแปลว่าอะไรอะไรที่เราไม่อยากเปลี่ยนมันกำลังจะเปลี่ยนหรือมันมีแนวโน้มที่จะเปลี่ยนเนี่ยมี The Death เข้ามาด้วยเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราเคยคิดว่ามันจะมั่นคงยืนยงยืนยงถาวรอะไรเนี่ยหาคนมาแทนที่ฉันยากเนี่ย มันจะไม่ใช่อีกต่อไปนะคะเพราะฉะนั้นจุดนี้เป็นจุดที่ต้องระมัดระวังนะคะเพราะอะไรถึงต้องพูดอย่างนั้นเพราะว่าอะไรเพราะว่า คลื่นลูกเก่าสุดท้ายมันก็ต้องหายไปคลื่นลูกใหม่ต้องมาแทนที่เสมอ นี่เป็นธรรมชาติ ถูกต้องไหมคะอย่างน้อยๆมันก็หมายถึงว่าคุณคงไม่ได้อยู่ตำแหน่งนี้ไปจนวันตายหรอกมันต้องมีวันเลิกลานะคะมันต้องมีวันที่ต้องผลัดเปลี่ยน นึกออกไหมคะเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยมันอาจหมายถึงว่าเรากำลังหาตัวตายตัวแทนอยู่ด้วยก็ได้นะคะไม่ได้แปลว่ามีคนอื่นมาไล่เราหรอกแต่ว่าเราแบบรู้รู้รู้ตัวเองอะนะคะอาจจะต้องมีการถ่ายทอดเนี่ยตัว The Hermit จะหมายถึงการสอนได้ด้วย สอนอะไรสอนทักษะ skill ที่คุณมีเนี่ยนะคะให้กับคนอื่นให้กับเด็กรุ่นใหม่ มาแทนที่เรา นะคะ ตอนที่เราจะต้องจากไป อ่า เพราะฉะนั้นนี่ก็คือนี่แหละ คือเราก็ตีความให้มันมันดูดีไง คือไม่ได้ไม่ไม่ได้มีคนมาแย่งเราหรอก แต่ว่าเราต้องพยายามที่ถ่ายทอดนั่นเองนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นเรื่องธรรมชาตินะ บางคนนี่ก็สอนให้ใครรุ่นรุ่นรุ่นน้องเนี่ย รุ่นน้องเด็กใหม่ๆ ที่แบบมีมีความมี talent เนี่ย คือเด็กรุ่นหลังๆอ่ะ ที่มันแลดูมีทักษะ น่าจะน่าจะน่าจะไปต่อได้อะไรประมาณนั้น คือไม่ได้สอนสเปะสปะนะ สอนเลือกเฉพาะคนนะ ที่เราเราดูแล้วว่าไอ้คนนี้มันน่าจะมีแวว อ่า ก็จะเป็นแล้วก็ train มันขึ้นมาอะไรเป็นลักษณะนั้นนะ แต่ว่าการสอนเนี่ยมันต้องใช้เวลา แปลว่าอะไร แปลว่าคุณเองก็คงต้องมองในอนาคตแล้วแหละว่าไอ้หน้าที่หรือตำแหน่งของเราเนี่ยจำเป็นที่จะต้องหาคนมา replace มาแทนที่นะคะ ซึ่งอาจจะเป็นตัวเราก็ได้นะ ซึ่งคำว่าเรารู้ตัวเนี่ยแปลว่าอะไร แปลว่าหนึ่งคือเราอาจจะเป็นคนที่ต้องมาหาคนแทนที่เราเองก็ได้ หรือสองเราอาจจะเป็นเจ้าของก็ได้นะ เราต้องหาคนมาแทนที่คนเก่า นึกออกไหมคะอ่าเพราะฉะนั้นคือใดๆก็ตามคือเรารู้ว่าต้องหาคนมาแทนนั่นแหละนะ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะ เพราะฉะนั้นก็อันนี้ก็คือสำหรับใครที่กำลังแบบเอ่อแต่ถ้าเกิดในในลักษณะที่เราเป็นเอ่อเขาเรียกเป็นเป็น head ก็ได้นะ คุณอาจจะเป็นคนที่แบบ top สุดสูงสุดแล้วก็ได้อะไรเงี้ย มันก็เหมือนกับว่าชีวิตถ้าพูดถึงเรื่องการงานแปลว่าอะไร แปลว่าไอ้การเติบโตมันคงไม่ไม่ค่อยมีแล้วแหละ มันก็คงหยุดอยู่แค่นี้ได้ได้แค่นี้นะคะ ด้วยด้วยวัยนะ ด้วยวัย อะไรประมาณนั้น ก็คงจะหยุดอยู่แค่นี้แล้วก็ถ่ายทอดกันไป เพราะฉะนั้นลักษณะไพ่มันก็เลยชี้ว่า เฮ้ยมันเหมือนกับเอ่ออะไรอะ เหมือนคนอายุเยอะแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะเนี่ยอายุเริ่มเยอะแล้วก็ต้องเลือกผ่องถ่ายเลือดเก่าเลือดใหม่อะไรประมาณนั้น แต่ถ้าเกิดว่าลักษณะคือถ้าคุณยังเป็นวัยรุ่นอยู่อ่าถ้าเกิดว่าคุณยังไม่ได้ฉันไม่ได้แก่อะไรขนาดนั้นแปลว่าอะไร แปลว่าคุณเองต้องพยายามที่จะพัฒนาตัวเองขึ้นมาต่างหากอืมพัฒนาตัวเองเนี่ยเพื่อที่ให้คนอื่นมองว่าคุณมีความสามารถที่จะมารับสืบทอดนึกออกไหมคะมันก็จะต่างกันนะ คือถ้าเป็นคนอายุเยอะเนี่ยก็จะมองอีกมุมแต่ว่าถ้าอายุน้อยก็จะมองอีกมุมหนึ่งแต่ว่ามันเป็นในเรื่องของการเปลี่ยนถ่าย การเรียนรู้และการพัฒนาทักษะนั่นเองนะคะ ให้ให้เก่งมากขึ้น ให้ทำอะไรอะไรได้ตามที่แบบควรที่จะทำได้ หรือตามตำแหน่งนั้นๆ หรืออาจจะไปถึงว่าเขาต้องการคนที่มีความรู้ความสามารถที่จะมาทำงานในตำแหน่งนี้ ถ้าเราอยากจะได้เราก็ต้องโชว์ให้เห็นว่าฉันสามารถทำได้นึกออกไหมคะอ่าก็จะเป็นลักษณะนั้นอย่างที่บอกค่ะว่าตรงนี้ยังหมายถึงการแข่งขันได้ด้วยนะเจ็ดไม้เท้าเนี่ยนะคะถ้าคุณอยากได้ตำแหน่งนี้คุณก็ต้องแสดงให้เห็น present ตัวเองขายตัวเองให้ได้ตัวเนี้ย ตัวเองเนี้ยเป็นตัวที่บอกในเรื่องการ present งานนะเป็นคนที่พูดเก่ง มี skill มีทักษะอ่าตรงนั้นนะคะสิ่งที่เขามองเราอะ เราเป็นคนที่มีความสามารถสรุปแล้วนะคุณเป็นคนที่แบบสามารถเพราะฉะนั้นในช่วงนี้คือแบบเรื่องของการได้ตำแหน่งหรือเรื่องของการอาจจะไปถึงการแข่งขันในเรื่องของการเรียนก็ได้ด้วยนะคะคือมีโอกาสที่จะได้นั่นเอง มีโอกาสที่จะสำเร็จนะเพราะถือว่าถือว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ดีสำหรับเราแต่สิ่งที่สำคัญคือต้องมี passion อะตัวเนี้ย ไม่ใช่แบบอีนี่ก็เอื่อยเฉย อย่างนี้ก็ไม่ดีนะคะติดเล่นอย่างเงี้ยก็ไม่ดีว่าสองเหรียญมาเป็นตัวอุปสรรคว่าคุณอาจจะติดเล่นนิดนึง แต่ถามว่ามีความสามารถมีแต่ติดเล่นถ้าติดเล่นก็จะไม่ค่อยไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่มันก็เป็นจุดบอดแต่ถ้าเกิดว่าคุณมี passion ที่ดีอะไรอย่างเงี้ย เออก็มันก็มีแนวโน้มที่จะได้แต่อย่างที่บอกว่าอะไรๆมันก็ไม่แน่นอนนะอย่างที่บอกไว้อะตรงเนี้ยสิ่งที่เราคิดว่าเราจะได้แน่ๆมันอาจจะไม่ได้ก็ได้เพราะฉะนั้นอย่างที่บอกนะต่อให้คุณมีความสามารถมากแค่แต่ถ้าคุณติดเล่นอะคุณไม่มีความตั้งใจหรือไม่มีความมุ่งมั่นมากพอเนี่ยเขาอาจจะเลือกเบอร์รองๆลงมาก็ได้นะ นึกออกไหมเพราะฉะนั้นไอ้ไอ้ไอ้ที่เราคิดว่าเราจะได้เราจะไม่ได้อันนี้ก็ต้องระวังด้วยนะคะโอกาสมีก็จริงแต่ว่ามันก็ต้องแข่งกับคนอื่นด้วยไม่ได้หมายความว่าเราแบบอู้เราเป็นแคนดิเดตหมายเลขหนึ่งแล้วเราจะได้เสมอเนี่ยมันไม่ใช่ นะคะเพราะฉะนั้นนี่ต้องระมัดระวังอย่าหลงระเริงเลยให้มันมากนะอย่าคิดว่าต้องได้อย่างเงี้ยไม่ดีนะคะให้ระมัดระวังตรงจุดนี้เอาไว้ความมั่นใจมีดี นะคะแต่ว่าอย่างที่บอกไง การที่จะพิจารณาอะไรสักอย่างนึงเนี่ยมันดูหลายๆอย่างเขาดูกันหลายๆอย่างนะคะ อ่ะทีนี้เนี่ยอย่างที่บอกนะคะว่าเรื่องตำแหน่งหน้าที่อ่ะถือว่าจะกำลังจะมีการเปลี่ยนแปลงแต่ว่าเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีนะคะใครที่กำลังมองหาการแข่งอะไรที่ตามที่มันเกี่ยวข้องกับการแข่งขันนะคะถ้าคุณต้องแข่งขันอะไรสักอย่างหนึ่งในชีวิตคุณนะคะจะจะเรื่องการงานการเงินหรือโอกาสอะไรก็ได้ที่คุณอยากจะได้เนี่ยนะคะคือต้องพยายาม อย่าหยุดอย่าหยุดพยายามนะอย่าคิดว่าตัวเองแบบ ได้เปรียบคนอื่นแล้วจะจะได้อาจจะชนะอันเนี้ยไม่เอาอย่าความคิดนี้ต้องต้องตัดทิ้งไปตัดตัดทิ้งไปเลยนะคะ <laughs> เพราะไม่งั้นมันมันจะไม่ได้เอออะไรที่ต้องแข่งขันแย่งชิงอ่ะมีโอกาสได้แต่ต้องอย่าหลงระเริงนะคะว่าตัวเองจะได้นะอ่ะ ประมาณนี้ใครที่กำลังมองหางานใหม่ถามว่ามีโอกาสได้มีโอกาสได้แต่ว่าต้องเป็นงานที่ คุณมีความเชี่ยวชาญอยู่แล้วนะคะเออนะคะหรือสำหรับบางท่านเนี่ยอาจจะต้องแบบ มันอาจจะไม่ถึงเราเนี่ยอาจจะต้องแบบไปขอคำแนะนำ หรือเรียนรู้อะไรเพิ่มเติมเสริมทักษะด้วยก็ได้เช่นเดียวกันนะคะอาจจะหาเพิ่มเขาเรียกเพิ่ม skill ใหม่เพิ่มความสามารถอะไรใหม่ๆอย่างเงี้ยอืมนะคะเรียนรู้อะไรใหม่ๆอย่างเงี้ยโอกาสที่จะได้มันก็มันโอกาสที่จะได้งานมันก็จะเยอะมากขึ้นด้วยนะคะถ้าเกิดว่าเรารู้สึกลำบากเหมือนกับว่าช่วงนี้การเงินมันตึงมือสำหรับบางท่านมีปัญหาเรื่องการเงินเนี่ยเรื่องปัญหาการหมุนเงินเห็นไหมไม่มีปัญหา มันไม่ค่อยโคมมันมันไม่ค่อยคล่องเราก็อาจจะต้องแบบเออ เขาอยากจะบอกว่าหยิบยืม <laughs> จริงๆไพ่หยิบยืมมันก็ไม่ไม่เชิงขึ้นนะคะแต่มันหมายถึงว่าถ้าคุณมีปัญหาเรื่องการเงินเนี่ยคุณต้องรู้จักที่จะเก็บเงินให้ได้มากขึ้นแปลว่าอะไรแปลว่าอะไรที่ไม่ควรใช้ก็อย่าใช้นะคะจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นช่วงซึ่งจริงๆช่วงปลายปีเป็นช่วงที่ต้องใช้เงินเยอะนะแต่เราต้องรู้สถานะของการเงินของตัวตัวเองก่อน นะคะคือถึงแม้ว่ามันจะเป็นเทศกาลในการจ่ายเงินก็จริงนะใช้เงินก็จริงนะแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราแบบ การเงินเรามันไม่ค่อยดีอ่ะ อืมนะคะเก็บได้เก็บ นะคะอะไรที่ไม่ต้องจ่ายก็อย่าจ่ายดีที่สุดนะคะเพราะไม่อย่างนั้นแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณไม่แบบโอ้โหจ่ายจะแบบไม่ทันคิดเนี่ยอันนี้จะลำบากในตอนท้าย นะคะมันจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่คือจากที่มันไม่ดีอยู่แล้วมันก็จะยิ่งแย่ลงไปอีกเพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งไปแบบ คือไม่ต้องไปตามคนอื่นอะเออคนอื่นเขาว่ายังไงเอาตามนั้นอะไรเงี้ยเออต้องอย่างงุ้นอย่างนี้อะไรเนี้ยคือมันมี wording อะไรบางอย่างที่ไม่ค่อยดีนะสำหรับเด็กรุ่นใหม่อะอะไรไอ้ใครมาชอบก็จัดประหยัดทำไมใช่ไหมชอบพูดกันไงชอบก็จัดประหยัดทำไมเนี่ยหนี้บานเลย <laughs> แล้วเนี่ยหนี้บานเลยมันเป็นการ เขาคือเขาเลยมันเป็นเรื่องของวินัยการใช้เงินมันผิดมันผิดพลาดมากนะคะคือถ้าคุณร่ำรวยจริงอ่ะมันโอเคนะมันมันไม่ได้ซีเรียสอะไรแปลว่าคุณไม่มีปัญหาทางด้านการเงินไง เออคำว่าไม่มีปัญหาทางด้านเงินมันแปลว่าอะไรแปลว่าคุณสามารถใช้เงินได้สบายๆโดยที่ไม่ต้องเป็นหนี้อ่ะ เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณต้องรูดบัตรเครดิตต้องเป็นหนี้เขาอ่ะ คือรูดบัตรเครดิตไม่ได้เสียไม่ได้เสียอะไรนะคะไม่ได้เป็นเรื่องที่ไม่ดีนะแต่ว่าหมายถึงรูดไปแล้วต้องต้องจ่ายได้นะ <laughs> สรุปแล้วคือการรูดบัตรเครดิตก็แค่เพื่อได้แต้มอะไร ความสะดวกสบายเฉยๆนะเออแต่แปลว่าเราต้องมีเงินจ่ายไงไอ้ที่เราใช้ไปอ่ะไม่ใช่แบบรูดแบบไม่คิดชีวิตอ่ะ อันนี้ไม่ดีไม่ใช่แบบรูดไปแล้วเดี๋ยวไป ไปหาเอาข้างหน้าอันนี้ไม่ได้นะคะคือคือไม่มีวินัยในเรื่องการเงินนะคะเพราะฉะนั้นไอ้ประเภทอย่างนั้นน่ะมันใช้ได้สำหรับใครบางคนที่ไม่มีปัญหาจริงๆอ่ะที่รู้อยู่แล้วว่ามีเงินจ่ายแน่นอนแล้วเขาใช้นะโอเคแต่ถ้าเกิดว่าเอ้ยอีนี่ต้องมานั่งคิดก่อนตอนตายหาแล้วเรานี่ คือใช้แบบไม่คิดอ่ะอันนี้จะอันตรายมากเนี่ย อันตรายกับชีวิตคุณเลยนะเรื่องการใช้เงินแบบไม่ <laughs> ไม่รู้ limit ตัวเองอ่ะ อืมนะรูดไปเรื่อยรูดไปเรื่อยรูดไปเรื่อยเนี่ยมีกี่บัตรกี่บัตรมึงรูดหมดอย่างเงี้ยไม่ได้นะตายเนี่ยเดี๋ยวเด็กเกิดตายแน่นอนคือต้องหยุดต้องละต้องเลิกนะต้องเก็บมันเอาไว้บ้าง นะคะเนี่ยอย่ารูดรูดเพลิน <laughs> เนี่ยรูดเพลินมีสองเหรียญนะรูดตลอดรูดเพลินเลยนะ ไอ้สินเชื่อเขาก็ปล่อยวงเงินให้อะไรอย่างเงี้ยนะเพลินเลย มีบัตรเยอะแยะอย่างเงี้ยนึกออกไหมอันนี้ไม่ดีนะคะแล้วมาระวังโดยเฉพาะเด็กน้อยเนี่ยที่ยังไม่มีวินัยในเรื่องของการเงินบางทีคนที่เป็นพ่อแม่ต้องให้มาให้คำแนะนำการใช้จ่าย ของลูกตัวเองด้วยนะคะต้องให้คำแนะนำให้ ที่ถูกต้องอ่ะ นะคะคืออย่าให้เอาเงินเอานาเอาอนาคตเงินในอนาคตมาใช้เนี่ยมันไม่ดี นะ อ่าต้องพูดคุยกันต้องให้ทำให้เขารู้จักคิดมากขึ้นแฮงแมนเห็นไหมต้องรู้จักคิดมากขึ้นคนที่เป็นพ่อต้องรู้จักป้องกัน นะต้องรู้จักป้องกันก่อนเพราะเด็กน้อยบางทีเด็กเขาไม่รู้ไงเออเขาไม่เข้าใจอ่ะ ด้วยความที่ยังเด็กมันก็อาจจะถูกชักจูงได้ง่ายๆประโยควัยรุ่นยอดฮิตนึกออกไหม โอ้โหเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ยิ่งแบบ ยิ่งเด็กสมัยนี้มันไปเร็วไงพอไปเร็วบางทีแบบพ่อแม่พูดไม่ค่อยฟัง ต้องโดน <laughs> เขาเรียกอะไร ต้องโดนให้เห็น เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าช่วย เอ่อ ให้ ให้เป็นบทเรียนเนี่ยนะคะ เป็นบทเรียนเราจะได้สอนเขาได้ นึกออกไหมคะ ถ้าเพราะความเป็นเด็กแล้วดื้อรั้นแล้วไม่ฟังเนี่ย ดื้อรั้นดันทุรังได้ด้วยนะ ตัวเนี้ย ไม่ฟังพูดอะไรไม่ฟังแนะนำอะไรไม่ฟังนะ ต้องให้เขาโดนแล้วสอน อย่าช่วยนะคะ เพราะถ้าคุณช่วยเมื่อไหร่เนี่ย เขาก็จะทำเหมือนเดิม ก็เขาไม่รู้สึก เขาไม่ได้รับบทเรียนอะไร เขาจะไม่รู้จักคิดเหมือนเดิม ต้องทำให้เขารู้จักคิด ต้องทำให้เขารู้ว่าความลำบากมันเป็นยังไง เขาจะได้เลิก ต้องดัดนิสัยนะคะ จะไปช่วยอุ้มอบอุ้มตลอดก็ไม่ดีนะคะ เป็นการเพาะบ่มเพาะนิสัยที่ไม่ดีให้กับเด็ก มันก็ทำตัวเป็นเด็กไปตลอด ไม่โตสักทีอะ ใช่ป่ะ ไม่รู้ว่าอะไรควรทำอะไรไม่ควรทำไง นะคะ อันนี้ก็เป็นจุดจุดหนึ่งอะนะคะ เรื่อง เรื่องการสอน เรื่องการสั่งนะคะ สั่งสอนของผู้ใหญ่ ผู้หลักผู้ใหญ่เนาะ ก็ต้องเข้ามาดูแลนิดนึง นะ เพราะฉะนั้นในเรื่องการงานการเงินเนี่ยนะ มีการเปลี่ยนแปลงนะคะ จำเอาไว้ว่าความลำบากมันจะอยู่ข้างหน้า ถ้าเกิดว่าเราไม่มีสติไม่รู้จักคิดนะคะ ในเรื่องการใช้จ่ายนะคะ ทีนี้มาดูเรื่องความรักความสัมพันธ์กันบ้างดีกว่า ความรักความสัมพันธ์นี่คือจริงๆแล้วค่อนข้างที่จะแบบ คือถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนที่มีคู่อยู่แล้วเนี่ยนะคะ คนที่มีคู่เนี่ยมีโอกาสที่แบบอาจจะอยู่ห่างๆกันสักนิดนึงนะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่อาจจะ คืออยู่ด้วยกันนั่นแหละ แต่อาจจะไม่ค่อยมีความสุขสักเท่าไหร่นะคะ อาจจะมีคนอื่นเข้ามาพูดคุยหรือเข้ามาในความสัมพันธ์คุณด้วยก็ได้ เพราะฉะนั้นอย่า อย่าห่างกัน ใช้คำนี้ดีกว่า อย่าห่างกัน มีอะไรไม่เข้าใจกัน ให้คุยกันดีที่สุด ให้เคลียร์ เคลียร์แบบเคลียร์แบบเข้าใจนะคะ <laughs> เคลียร์แบบเข้าใจนะ เพราะไม่อย่างนั้นแล้วเนี่ย โอกาสที่คนจะสอดแทรกเข้ามาสู่ความสัม ความสัมพันธ์ของคุณมีสูงมาก โดยเฉพาะคนที่อายุน้อยกว่า อืม คนที่อายุน้อยกว่าเราเนี่ยนะคะ จะมี จะมีโอกาสที่จะเข้ามาเป็นประเด็นนะคะ เหมือนกับว่า โอเคแหละ อย่างที่บอกไงว่าอะไรที่คุณคิดว่ามันแน่นอน มันจะไม่แน่นอน <laughs> นะ มันจะมีเรื่องหึงหวงเข้ามาเกี่ยวข้อง เรื่องของความรักความเข้าใจจริงๆ มัน มันควรจะเข้า บางทีเราอาจจะคิดว่าก็น่าจะคุยกันเคลียร์แล้วเข้าใจแล้วไง แต่มันเข้าใจกันไปในคนละบริบทอ่ะ เออ ความแตกต่าง บางคนก็อาจจะรู้สึกว่าเขาอยากที่จะ มีคนอื่นมากกว่าเรา หรือเขาอาจจะคุยกับคนอื่นแล้วเขามีความสุขมากกว่า ก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นค่อนข้างอันตรายนะคะ ในเรื่องของความสัมพันธ์คนที่มีแฟนแล้วอันตรายมากนะคะ ในขณะเดียวกันคนที่มีคู่แล้วเนี่ยนะคะ ก็มีโอกาสที่จะไปชอบหรือไปพัวพันกับคนที่แบบ คนที่พูดเก่งอ่ะ หว่านล้อมเก่งอ่ะ เออ คนที่แบบรอบจัดอ่ะ จำเอาไว้นะไพ่สองใบนี่จะไม่ค่อยดีนะเรื่องความรัก โดยเฉพาะเด็กน้อยเนี่ย เด็กๆเนี่ยนะคะ ขนมเลยนะคะ ถูกหว่านล้อมได้ง่าย ถูกชักจูงได้ง่าย นะคะ หลงกลพวกเนี้ย คุณพวกนี้เขาจะใช้เล่ห์กลในการเข้ามาหลอกลวงอ่ะ ง่ายมาก เพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญคือคนที่เป็นผู้ปกครองต้องใส่ใจบุตรหลานตัวเองให้มากๆด้วย นะคะ มัน มันถึงจุดที่พ่อแม่ต้องมาดูแลลูกอ่ะ เอาดีๆนะแม้กระทั่งคนที่ใกล้ตัวอย่างเช่นครูบาอาจารย์เนี่ยก็เชื่อถือไม่ได้ นึกออกไหมคะครูบาอาจารย์นี่แหละตัวดี สำหรับบางที่นะเห็นเด็กหน้าตาดีหน่อยมัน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 ก็ไม่ละเว้นอะหลอกได้ง่ายด้วยนะเด็กอะใช่ไหมเพราะฉะนั้นคนที่เป็นพ่อแม่ต้องมาใส่ใจลูกตัวเองให้มากๆในช่วงนี้นะคะ เอาดีๆนะลูกเราเราลูกใครใครก็รักแต่ถ้าคุณปล่อยปละละเลยเมื่อไหร่เนี่ยไอ้คนใกล้ตัวนี่แหละนะคนใกล้ตัวเด็กมากที่สุดนี่แหละที่มันจะแบบ เข้ามาหลอกลวงลูกของเราแล้วมาระวังตรงนี้เอาไว้ให้ดีพวกปากหวานก้นเปรี้ยวพวกนี้นะคะต้องจัดการให้เด็ดขาดนะคะบางทีอ่ะ คือเอาพุ่งตรงนะ บางทีแม่งด้วยกฎหมายเราก็ไม่เข้าใจอ่ะมันมียอมความมันมีอะไรเนี่ยพวกพรากผู้เยาว์นึกออกไหมคะเนี่ยมันชอบยอมความกันคือมันไม่ดูแบบ มันโทษมันดูน้อยเล็กน้อยมากอ่ะ <laughs> แล้วก็ไม่เข้าใจนะแต่เอาเป็นว่าคือแบบมันเลยกลายว่าทุกวันนี้ชีวิตเราคือเราต้องใช้ชีวิตแบบ ระมัดระวังกันเองอ่ะเพราะไอ้คนที่มันไม่ดีมันก็จะหาช่องทางอยู่ตลอดเวลาไงแล้วกฎหมายก็ไม่ได้เซฟอะไรเราขนาดนั้นนะคะ เออมันเหมือนกับต้องพึ่งตัวเองอ่ะเพราะฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังตรงนี้เอาไว้ให้มากๆแล้วกันนะคะก็ฝากเอาไว้นะคะนะอ่ะก็ประมาณนี้นะสำหรับชาวราศีธนูนะคะก็หวังว่าคลิปในวันนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับชาวราศีธนูทุกๆท่านเลยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมนะคะสวัสดีค่ะ